หวาน อุ้ยชอบความแบบว่าโปร่งแสงอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราเพิ่ม mission ให้ใหม่ให้พี่ต่อ <laughs> คือช่วงนี้น่ะบิ๊มน่ะเมาส์มอยก่อนว่าอยากกินหมูพวงมาก แล้วก็ถึงขั้นตั้งโพสต์ใน Facebook เลยว่าแบบอยากกิน ใครมีร้านไหนแนะนำไหมเขาก็มีร้านแนะนำเข้ามา ซึ่งหลายร้านก็เคยกิน แต่ว่าหลายร้านก็ไม่เคย แล้ววันนี้เราขอประเดิมเปิดร้านแรก ในทริปหมูพวงเขาเรียกว่าหมูพวง hopping ของเรา ด้วยทริปร้านแรกค่ะ ที่มีคนมาป้ายยาใน Facebook เราไว้ เคยกินหมูพวงช่วงเที่ยงจะขายอยู่ริมถนนแถวเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ แถวใกล้สะพานลอย เป็นรถพ่วงข้าง จะมีแค่หมูพวงข้าวเหนียวน้ำจิ้มไม่มี แต่ชอบร้านนี้เพราะเขาย่างเนื้อหมูมันกรอบ รสชาติอร่อยมาก กินร้อนๆคือดีมาก แล้วเดี๋ยวฉันจะแปะรูปที่เขาส่งมาให้ดู เธอ คือฉันแพ้รูปเขามากฉันแบบทำไมถึงรู้ได้ขนาดนี้ว่าแปะรูปไหนแล้วฉันจะไปนึกออกปะคือรูปเขาก็พีคมากเห็นเลยว่ามันหมูมันมีความเกรียมนิดนึงแล้วมันดูแบบ กำลังดีมากๆ เราจะไปตามหาหมูพวงเจ้านี้กันค่ะว่า มีอยู่หรือเปล่า แล้วอยู่ตรงไหนได้ไม่ได้ยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอเริ่มร้านแรกที่นี่ก่อนเลยค่ะ ไปค่ะเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ คันนี้คันนี้หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วใช่ไหมต้องใช่ต้องใช่หนูจะลงไปซื้อ หนูเจอแล้วค่ะคือคันใด พาทุกคนไปดู เย้ นี่ค่ะหมูพวงที่หนูอยากกิน และนี่ค่ะ เราได้มาแล้วค่ะพวงละสิบบาทค่ะสามพวงสามสิบบาท แล้วข้าวเหนียวห้าบาทค่ะ ให้ค่ะไปหาพี่ต่อกัน เฮ้ยฉันรู้สึก complete ไม่คิดว่าจะได้เจอจริงๆนึกออกปะคือพิกัดมันดูแบบจะได้ปะวะทางรูปเพจบอกนะบอกว่าอยู่ตรงสะพานลอยพระรามสองเซ็นทรัลพระรามสองเราก็แบบคือมันมีหลายสะพานลอยกับคุยกับพี่ต่อว่าจะรอดจะเจอไหมเราเจอจริงๆ คุณลุงพิกัดคือ
เลยเสร็จ
สะพานลอยถัดจากเซ็นทรัลพระรามสองแล้วก็คุณลุงมาขายทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ อืมใช้ได้ หมูเป็นเค็มๆหวานๆนิดหน่อยหวานอ่อนมากๆข้างนอกแห้งข้างในข้างในนุ่มๆนิดนึง
เขาให้เราเลือก
นี่ค่ะเขาให้เราหยิบพวงได้เราก็เลยเลือกพวงที่มันมีความติดมันนิดนึงใครกินไม่ติดมันก็เลือกชิ้นที่ไม่มีมันนะคะ อืม ก็ใช้ได้จริงๆนะเนี่ย เธอตรงที่เป็นมันอะกลิ่นมันหอมมากเลย ชอบที่มันแบบเค็มหวานกำลังดีนี่แหละพอดีมากๆจริงๆคือด้วยความที่รสชาติหมูมันมีความค่อนข้างเราว่าจัดกลางอยู่แล้วพอกินกับข้าวเหนียวก็เลยจะพอดีมากแต่ว่าอย่างที่บอกไปร้านนี้ไม่มีน้ำจิ้มนะคะถ้าใครต้องการความแซ่บอันนี้จะไม่ตอบโจทย์แต่เราว่าถ้าใครชอบความแบบความเค็มแล้วหวานอ่อนๆนะเราว่าจานนี้ตอบโจทย์อร่อยเลยจริงๆเขาหมักแล้วมันเข้าเนื้อทั้งหมดอะอย่างชิ้นที่แห้งหน่อยมันก็จะมีความแบบหมูแดดเดียวกินเล่นนิดนึงอะ แบบ
เออมีความกรอบเลยเนาะ
ชอบไหม อืมมันจะกรอบข้างนอก แต่ถ้าเนื้อมันบางข้างในก็จะแบบก็ก็จะแห้งๆเป็นหมูแบบหมูแห้งๆกินเล่นๆอะ เนี่ยชิ้นที่กรอบทั้งหมดก็คือก็กรอบอ่ะก็หอมอ่ะ หอมหมูกรอบอ่ะแต่ชิ้นไหนที่มันหนาหน่อยข้างนอกก็จะกรอบข้างในก็ยังนุ่มๆอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแต่เราว่ามันหอมดีความที่แบบความกรอบมันทำให้ไม่กลิ่นหอมค่ะอร่อยค่ะ
มันเค็ม ไม่หวานมันแบบ หาความหวานตรงไหนเค็มมันคือแบบรสชาติที่เค็มแต่ว่ากินกับข้าวเหนียวมันกำลังดีนะมันกำลังแบบไปด้วยกันแบบในคำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงที่มันกรอบอ่ะมันอร่อยมากเลยอ่ะ texture มันตัดกันนะมีทั้งนุ่มและส่วนที่กรอบก็คือตรงที่กรอบมันก็แบบหมูแผ่นอ่ะเออมันมีความหมูแผ่นนิดนึงคือหมายถึงว่ากลิ่นความปิ้งความแบบหมูแผ่นอ่ะเหมือนครบรสดีนะร้านแรกโอเคอยู่เชื่อได้ค่ะคนนี้คุณเก่งมากค่ะที่หามันเจอ
แอบพูดแอบพูดเรารู้สึกว่าพอกินไปกินไปอ่ะปลายจมูกมันมีโทนหอมเหมือนตะไคร้นิดนึงด้วยอ่ะหอมตะไคร้อ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยหอมดีหอมดีถือว่า homemade ดีค่ะอร่อยค่ะแต่ตอนนี้ค่ะพิมพร้อมไปร้านถัดไปแล้วค่ะ Let's go ค่ะพี่ต่อพี่ต่อขับค่ะ และร้านที่สองค่ะ ที่ Pocket บอกอยู่แถวสถานีกรุงธนบุรีเนาะอันเนี้ย Pocket บอกกินร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็แบบ ชอบมากแต่บอกที่ชอบยิ่งกว่าหมูพวงคือน้ำจิ้มบอกว่าน้ำจิ้มปลาร้าคือแซ่บสุด พิมก็เลยแบบโอเคพูดแล้วนะพูดแล้วว่าแซ่บสุดมาเลยค่ะนี่ก็เลยขับมาแล้วค่ะ
นี่มานี่มา
นี่ไงนี่ไงพี่แต่ว่าร้านอยู่ไหน
ปิดร้าน
นี่ใช่ไหม
อ๋อเขาเก็บร้านแล้วเก็บร้านแล้วแม
นี่แน่ๆเลยอ่ะ เขาเก็บร้านแล้วอะค่ะ
่ ไว้มาใหม่
ไม่ได้แล้วค่ะไว้มาใหม่แล้วกันนะคะ ร้านที่สองตอนนี้เฟลค่ะ ถึงไปไรมาใหม่พี่ต่อมาเดี๋ยวพามาใหม่ <laughs> ตอนนี้ค่ะไปร้านที่สามกันค่ะ และร้านที่สามค่ะเป็นร้านดังแถวมสว อโศกพูดแค่นี้ทุกคนรู้ชัวร์ นั่นค่ะใช่เลยค่ะลุงทวนค่ะ ร้านโปรดของคุณพี่นิวคุณพี่นิวบอกว่าปิ๊มต้องไปถ้าบอกว่าจะเป็นหมูพวงก็ต้องไปร้านนี้แหละค่ะแถวกรุงเทพร้านนี้ก็เด็ดเป็นอีกหนึ่งในร้านเด็ดค่ะจะถึงแล้วค่ะตอนนี้ค่ะลุ้นให้ลุงทวนมีหัวใจ <laughs> คือพี่นิวบอกว่าหัวใจย่างร้านนี้อร่อยมากฉันก็แบบแอบนอกใจหมูพวงนิดนึงขอชิมหัวใจด้วย ทุกคน ร้านนี้คือขวัญใจของมหาชนของจริงลุงทวนจ้าหนูมาแล้วจ้า ได้มาแล้วค่ะทุกคนคะตอนนี้พร้อมปลาร้าบองและน้ำจิ้มค่ะไปค่ะไปนั่งกินที่รถกันพี่ต่อ let's go ให้ดูน้ำจิ้มของลุงทวนส่งกันที่พี่นิวกรีด น้ำจิ้มเปิ้ลก็ดูแซ่บจริงกินดีมาก น้ำลายมาเลยค่ะที่นี่นะคะจริงๆจะเรียกพวงก็ไม่พวงเพราะว่านางเสียบไม้มาค่ะแต่ก็เป็นสไตล์หมูแดดเดียวเหมือนกันแล้วก็มีทั้งเนื้อทั้งหมู อ่ะหมูก่อน เนี่ยอย่างที่เห็นมันจะมีงาข้างนอกเนาะ คิดว่าหวาน แม่เขาไม่หวานไม่เลยเดียวเลย ดีมากจริงๆด้วยอ่ะหนึ่งร้อน สองหมักเข้าเนื้อ เนื้อมีความเค็มลึกๆแล้วก็หวานน้อยๆน้อยมากๆอย่าเรียกว่าหวานหวานน้อยมากอืมแต่ว่า หัวเค็มดีแล้วเนื้อเขาจะมีความเป็น เส้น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 หนังหรือว่าเหมือนกับหมูฉีกที่แบบฉีกแล้วมันฉีกเป็นเส้นเส้นได้อะแต่มันไม่ได้แห้งมากขนาดนั้นอะ ก็รู้สึกว่าอร่อยจังนี่ฉันแรปอีกแล้วเนี่ย หมูพริกจริง หมูคือข้างในยังฉ่ำอยู่เลยน้ำจิ้มเราว่ารสไม่ค่อยจัดรสหมูจัดกว่ามีแค่กลิ่นหอมๆพริกแต่เราขอลองจิ้มข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มธรรมดาก่อนเมื่อกี้รสหมูอาจจะกลบรสน้ำจิ้มไปหน่อย จริงน้ำจิ้มแค่เค็มอ่อนๆแล้วก็หอมพริกๆแค่นั้นแหละถ้าเอาหมูลงไปกองคือเพิ่มความแซ่บอะแค่นั้นเลยแค่เพิ่มความเผ็ด ปลาร้าบองค่ะ นัวเค็ม ไม่หวานเลย พริกคือหอม กลิ่นปลาร้าคือดีแล้วก็เผ็ดมากรสชาติคือบ้านหนูอะแม่อีสานอีสานชอบมาก
โอ้ยชอบความแบบว่าโปร่งแสงอะ ขอเล่าได้ปะพี่บีมพูดกับเขาว่าเอาชิ้นนี้ค่ะต้องชิ้นนี้ค่ะอย่างเงี้ย
ใช้จิ้มไม้นี้ค่ะพี่เนี่ยได้เลยโปร่งแสงต้องได้แต่พอตอนแรกเห็นนะมันมีความแบบเหลื่อมๆแดดอะแต่ได้สองอย่างคือเคลือบซีอิ๊วธรรมดากับซีอิ๊วผสมน้ำตาลฉันก็จะเริ่มแบบ กลัวแล้วหนึ่งแต่จากกินหมูเมื่อกี้คือแบบรอดชัวร์เพราะว่าหมูไม่หวานเลย พี่จ้า คือเพิ่ม พี่หมายถึง เนื้อที่เขาใหญ่ที่เราไปกินกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเหนียวกว่าหน่อยนึงแต่คือพ่อเนื้อไม้เดียวน้อยเกินไป กลิ่นเนื้อที่มันแบบแดดเดียวอะมันหอมมากแล้วกลิ่นเนื้อเขาแบบรสชาติหมักเนาะเค็ม หวานน้อยๆแบบเค็มนัวธรรมดาดีกว่าอย่าใช้คำว่าหวานเค็มนัวค่ะ อืมปิ้งข้างนอกมาแห้งข้างในเด้งแต่ถามว่านุ่มไหมไม่นุ่มนะมันเด้งมาก ตัวมันก็คือนิ่มแต่ตัวเนื้อคือเด้ง พิกัดของลุงคืออยู่หลังมสวค่ะสุขุมวิทยี่สิบสามตรงเข้ามาอย่างเดียวค่ะจะเจอลุงค่ะลุงมาขายประมาณสามโมง ตามนั้นค่ะทุกคนมากินค่ะหนูจะไปต่อแล้วค่ะแม่ และทุกคนคะตอนนี้เราจะไปร้านถัดไปกันค่ะแอบพูดได้หนึ่งระหว่างหมูพวงกับหมูปลาร้าแล้วว่ามันใกล้กันมากมันคือหมูแดดเดียวนะพี่ต่อเนาะใช่ไหมอืมมันเป็น kind of แล้วก็เพื่อนก็เลยแนะนำว่ามีร้านหนึ่งพี่บิมเป็นหมูหมูพวงปลาร้าแหละขายอยู่ตรงแถวพระรามสี่ให้ลองมาดูค่ะแต่ไม่เคยมาเหมือนกันนะนี่เป็นครั้งแรกก็เลยเดี๋ยวจะขอ แวบลงไปนิดหนึ่งไม่รู้มีที่จอดหรือเปล่า ตอนนี้กำลังไปหาร้านอยู่มันไม่ตรงกับที่ปักแมปไว้ใน Google Map อะก็เลยถามทางแถวนี้เขาบอกว่าต้องตรงไปสุดซอยอีกฝั่งครับแล้วเลี้ยวซ้าย
ขวาเลี้ยวขวา
แล้วเลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย
ร้านอยู่ฝั่งซ้าย
แม่ร้านปิด อีกแล้ว คลิปนี้คือที่สุดแห่งความยาก เพราะว่าคือจริงๆตั้งใจทำคลิปนี้เพื่ออุดหนุน local จริงๆ แล้วก็ support local จริงๆ ปรากฏว่าพอเป็น local จัดๆอ่ะ เวลาเปิดปิดใน Google อ่ะ มันก็จะไม่เป็นความจริงของป้า เพราะร้านอาจจะไม่ได้มานั่งอัปเดตให้อยู่แล้วอ่ะ
ตำแหน่งร้านก็ไม่แบบเป๊ะค่ะ
ใช่ ทุกอันคือหายากมากจริงๆ นี่คือยิ่งกว่าเพชรในตม วันนี้มาก็ปิด ก็เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ไปอีกที่นึงแทนก่อนละกัน ไปดูอีกร้านอื่นกันเลยค่ะ ถ้าเกิดใครได้มากินร้านไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากมาร้านตรงพระรามสี่นะคะ มันย้ายมาอยู่ตรงปากซอยปลูกจิตเลยค่ะ ก็คือเลี้ยวเข้าไปในซอยก็อยู่อยู่ซ้ายมือได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครมาก็บอกกันด้วยนะคะ แต่วันนี้ไปต่อก่อนที่ต่อไปค่ะ หมูปลาร้าจากร้านหมูฮีโร่เนาะที่โด่งดังเหมือนกัน อยู่แถวราชดำเนินค่ะทุกคนค่ะเล่านิดนึงร้านเขาก็จะเป็นร้านเข้าไปในซอยเนาะเป็นร้านเล็กๆ แล้วข้างๆก็จะเป็นแบบมีที่นั่งนั่งกับเสื่อให้คนได้นั่งนั่งกินคนนั่งเยอะอยู่ แต่ทีนี้ด้วยความที่เรายังหาที่จอดไม่ได้ เราก็เลยวิ่งไปซื้อมากินในรถกันค่ะทุกคนค่ะ จริงๆมันมีอีกเมนูหนึ่งอะที่แบบคนสั่งกันเยอะมากคือไส้และยัดด้วยไข่อะแต่ว่ามันหมดคือมันต้องใช้เวลาปิ้งเราก็เลยแบบโอเคโอเคนั้นไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็เลยสั่งแต่หมูกับเนื้อมาก่อนเนาะชิมหมูก่อนนะคะออกเหมือนหมูปิ้งอะเป็นหวานเค็มอ่อนๆอืมแต่เหมือนหมูปิ้งมากเลยอะมันไม่เหมือนหมูแดดเดียวอะอืมปลาร้าเป็นเค็มๆแต่ปลาร้าเผ็ดด้วยนะนิดนึงแซ่บเลยปลาร้าหอมอารมณ์เหมือนแบบปลาร้าบองที่เอาแต่น้ำไม่มีตอนน่ะอืมเค็มๆอืมแต่พอหมูหวานอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าจิ้มกับปลาร้าเข้าสุดอืมเนื้อก็รสใกล้กันอะกินเหมือนหมูปิ้งมากเลยเค็มหวานมันพอกันแต่จะหวานน้อยกว่าหมูหน่อยมันเหมือนกับมันเขาเรียกซอสมันไม่ได้ซึมเข้าไปส่วนลึกมากของเนื้ออืมที่จะทำคือเหลือความเนื้อเดียวทิ้งไว้ในปากแล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มปลาร้าระยัดเข้าไปให้มันอยู่ใน combination เดียวกันอืมปลาร้าเขาแซ่บจริงหอมพริกหอมตะไคร้หอมกลิ่นปลาร้าบองอะเวลาเจอปลาร้าบองที่มันไม่เหม็นอะอร่อยจริงๆความเผ็ดความแซ่บมันได้ว่าดียิ่งข้าวเหนียวร้อนๆเมื่อกี้ที่ปั้นเข้าปากไปคือแบบใช่
เราชอบเนื้อมากกว่า คือเนื้อร้านเนี้ยมันจะเป็นเนื้อแล้วก็มันแล้วก็เนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันแบบพอดีอะพอกินแล้วมันก็แบบมีมันให้กรุบกรอบในหัวใจนิดนึง แต่ว่าพอเป็นหมูอะไม้ที่เรากินมันแบบเป็นเนื้อล้วนอะมันก็จะแบบก็เหมือนหมูปิ้งอย่างที่พี่บิมบอกมันมีความหมักนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่หมูแดดเดียว ส่วนตัวชอบเนื้อร้านนี้มากกว่าค่ะ
คือร้านหมูต่ำราชดำเนินนะคะ ตัวนี้เคยมาถ่ายเป็นรอบหนึ่ง ขายหมูสิบห้าเนื้อยี่สิบอะไรประมาณนี้นะจำราคาเป๊ะๆบ่ได้ ดูถุงปลาร้า ให้เบฟให้โหดจริง จุดเด่นคือเวลาใครกินที่ร้านเขาจะใส่สิ่งนี้มาให้เว้ย เป็นแผ่นอย่างเงี้ย แล้วก็ถืออย่างเงี้ยไปนั่งกินอ่ะ อันเล่าก่อนในร้านก็จะเป็นเป็นโต๊ะ แล้วก็สามารถไปถึงปั๊บไปสั่งพี่เขาได้เอากี่ไม้ แล้วเพื่อเกิดพี่เขาจะถามว่ากลับบ้านหรือกินที่นี่ ถ้ากลับบ้านเขาจะยื่นถุงให้ แล้วคุณก็ไปเดินตักผัก แล้วพอพี่เขาปิ้งเนื้ออุ่นเนื้อเสร็จปั๊บเขาก็จะบอกขอถุงผัก แล้วเขาก็จะเอาเนื้อทั้งหมดใส่ในถุงผักเราค่ะ แล้วก็มาเป็นเซต แต่ประเด็นก็คือว่าหนูเห็นเนื้อและหมูที่ยังไม่ได้ปิ้ง มันเป็นแบบแดดเดียวค่ะพี่ต่อ แห้งเลยสวยเลยเป็นแบบโอ้ติดมันทุกทีฉันก็แบบคิดแล้วนะคิดแล้วนะคิดไม่ดีแล้วนะสั่ง
คิดไม่ดีแล้วนะคาดหวัง
คิดไม่ดีแปลว่าสั่งแค่นี้แล้วพอหรือเปล่า <laughs> แล้วก็แบบเขาอะจะแยกเลย เตาปิ้งหมูก็ปิ้งหมูเตาปิ้งเนื้อก็ปิ้งเนื้อนะฉะนั้นคนไม่กิน
อ๋อคนไม่กินเนื้อก็จะโอเค
เนื้อก็สามารถกินได้ใช่ค่ะ
โอ้ยใส่ใจอ่ะ
ใส่ใจในรายละเอียดค่ะ แล้วขายดีจริง โต๊ะใหญ่จริง ร้านเบอร์เทอร์เลยแม่ ขอเริ่มเนื้อก่อนนะว่าแม่ดูมันดีพี่ต่อ เนี่ย
เฮ
ต้องอย่างนี้เลย
นี่ เอาอีกแล้วนะ
ต้องอย่างนี้
แตะปากปุ๊บร้องเฮเนี่ยนะ
แปะปากไปรสเค็มขึ้นเลยปุ๊บ ต้องอย่างนี้แบบเดียวอ่ะมันก็ต้องมันเค็มนิดนึงเปล่า แล้วที่ร้านอ่ะ พี่เขาว่าวิสานกันฉันก็แบบใจชื้นขึ้นไปหนึ่งระดับพี่ต้องกินรสเดียวกับหนูแน่นอนใช่มันคือเค็มนิดเดียวเป็นกินกับข้าวเหนียวพอดีอะเค็มอย่างเงี้ยโอ้ยแซ่บ มันมีรสหวานเลยหวานน้อยๆนี่คือรสที่ชอบ อือหือตรงมันนี่คือแบบทั้งหอมมันทั้งเค็มแล้วมันก็เกรียมๆมันก็จะกรอบเบาๆข้างนอกโอ้โห อร่อยตะโกนถูกต้องรสที่ใช่ขอชิมปลาร้าหน่อย ปลาร้าบองรสคล้ายกันแต่เจ้านี่หวานกว่านิดนึง ฉันเข้าใจแล้วเพราะเนื้อเขาไม่หวานมันก็เลยต้องหวานที่ปลาร้าบองอย่างนี้นี่เอง
จะได้ครบรส
ก็ได้ครบรสใช่ทั้งสองร้านเข้าใจแล้วแหละทั้งหมูฮีโร่ทั้งตัวหมูตำเลยว่าเขาจะตั้งใจให้คนแบบมีความหวานเค็มด้วยกันทั้งคู่อ่ะเข้าใจได้ค่ะแล้วก็ปลาร้าไม่เหม็นปลาร้ามีความเป็นต่อนมากกว่าเจ้าฮีโร่นิดหนึ่ง เมื่อกี้เนื้อไปแล้วมันก่อมันเนื้อคือที่สุดแล้วเด้อต่อไปหมูเด้อหมู อืม ชอบเนื้อเนื้อเค็มกว่า หมูจะเป็นเค็มและหวานอ่อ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 นเป็นรสไม่จัดอ่ะ หมูก็นุ่มดีใช้ได้มันก็โอเค ดีแต่ส่วนตัวให้เลือกเลือกเนื้อเย่พริก
ร้านนี้คือตอบโจทย์
เนาะ
พูดจริงกินคำแรกแล้วแบบตอนแรกเมื่อกี้ใช่ปะที่ถ่ายพี่พิมพ์แล้วพี่พิมพ์แบบพี่พิมพ์แม่งเวอร์ว่ะแบบกินไปแล้วแบบอ้ออย่างเงี้ยคือกินเหมือนพี่พิมพ์เดะคือ อันนี้คือ the best ในกรุงเทพแล้วค่ะทุกคนต้องมานะคะอย่าเอารถมานะคะ มาตัวเปล่าแล้วก็นั่งกินค่ะ โอ้ยมันดีมากเลยอ่ะ มันกรอบด้วยอ่ะแม่
ใช่มันมันจัด อันเนี้ยพ็อกเก็ตบอกเก็ตกินร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยชอบมากโอ้สถานีกรุงธนบุรีเนาะ
เก็บร้านแล้วแม
เขาเก็บร้านแล้วอะค่ะ
่ ไว้มาใหม่
ไม่ได้แล้วค่ะไว้มาใหม่แล้วกันนะคะ ตอนนี้รู้สึกบุมบิมก็ได้กินค่ะวันนี้คือบุมบิมมาเยือนบ้านพ็อกเก็ตพ็อกเก็ตก็เลย เดินไปซื้อเก็บให้ดิฉันค่ะตั้งแต่กี่โมงคะพี่พ็อก
เจ็ดครึ่งค่ะ
เจ็ดครึ่งเลยเหรอคะ
เพราะว่าหมดเร็วมากค่ะ
จริงเหรอต้องขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
หกเจ็ดโมงก็ขายแล้วเหมือนเขาขายแบบขายพนักงานอ่ะเออก่อนเข้างานอะไรเงี้ย
อ๋อพ่อก็เลยตื่นไปซื้อให้บุมบิมเมื่อเจ็ดโมงคือถ้าฉันอยู่แถวนี้เองฉันก็คงยังไม่ได้กินเพราะไม่ตื่นอันนี้ขอบขอบพระคุณสำหรับความมีอุปการะคุณค่ะพี่พอกลุ้นแล้วเนี่ยแล้วประเด็นก็คือพอกไปบอกเขาว่าอะไร
ก็บอกว่าขอมันเยอะหน่อยนะคะป้าอย่างเงี้ย
ป้าก็เลยให้แต่มัน
ให้แต่มันเลยจ้ะ
ขอชิมชิ้นที่ combination ครบ อันนี้จริงๆก็ไม่เชิงหมูแดดเดียวเนาะนี่มันแบบนี่มันทำซะแห้งเหมือนกันนะคล้ายๆต้าตรงพระรามสอง พี่พอกต้องฟันแข็งแรงถึงจะกินได้หนึ่ง
ไม่เราว่ามันไม่ได้แข็งขนาดนี้เพราะว่าเราอุ่นให้เจเว้ย
เอาเหรออันนี้อาจจะอุ่นมาก็เลยแบบค่อนข้างแข็งแต่ว่ารสชาติเป๊ะมากจริงๆเค็มอ่อนๆเด้คือด้วยความที่เขาทำมาให้มันแห้งแบบเขาเรียกว่าเป็นแดดเดียวแบบแห้งไม่ใช่มี texture ข้างในอ่ะมันจะเป็นความแห้งกรอบอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันต้องค่อยๆเคี้ยวแล้วรสมันจะค่อยๆออกมาเต็มปากค่ะ ตรงมันคือหอมเลยค่ะถูกต้องค่ะ ขอกินกับแจ่ว อืม
เข้าใจไหม
พริกเขาหอมมากๆเหมือนเขาพริกไปย่างก่อนค่อยมาตำอ่ะ
เราชอบแจ่วที่นี่มากๆแบบไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนอะ
เราว่าที่พ็อกเก็ตชอบอันนี้เพราะว่าหนึ่งคือกลิ่นพริกเขาเอาไปย่างก่อนแล้วมันจะหอมกลิ่นพริกย่างมากๆแล้วเครื่องทุกอย่างก็จะเอาไปย่างหมดเลยเพราะมันหอมกลิ่นย่างหอมกลิ่นย่างรสชาติก็คือเค็มอ่อนมากๆแล้วก็เผ็ด หวานหน่อยๆน่าจะด้วยจากเครื่องเครื่องที่เขาตำมาด้วยกันนะแต่น้อยมากถือว่าแบบดีมากเลยจริงๆเหมือนกับเป็นแค่เพิ่มโทนเผ็ดให้กับเนื้อค่ะเพราะเนื้อมันเค็มอยู่แล้วเนาะอร่อยจริงแล้วปลาร้าคือไม่เหม็นเลยดีมาก นี่ อืม ได้แจ่วดีจริงๆอ่ะ พอกินรวมกันมันมีความเค็มแล้วมันความนัว มากๆมากๆอยู่ ดูน้ำจิ้มแจ่วเขานั่นแหละแล้วแบบหอมพริกหอมแบบหอมเนื้อแล้วตัดขมหน่อยด้วยผักก็คือแบบ perfect เดอร่อยเลยจริงๆว่ะ แต่ว่าพอต้องตื่นมาซื้อให้เจ้นะ <laughs> เจ้ติดใจพอต้องตื่นมาซื้อให้เจ้นะอร่อยมากเลยค่ะทุกคนใครอยู่แถวนี้ก็มาลองกินเจ้านี้ได้ค่ะ ดี หยุดไม่อยู่จริงรสชาติเนี้ยมันมีความแบบมันมีความเนื้อปิ้งหน้าโรงเรียนตอนเด็กๆเนอะว่าแบบหยุ่มข้าวเหนียวกินตอนเด็กๆเคี้ยวๆเคี้ยวๆเนื้อแบบไม่ต้องเยอะมากเพราะมันมีรสชาติค่อนข้างเค็มอยู่แล้วนึกออกปะก็เลยแบบอร่อยมากดี แจ่วคือที่หนึ่งจริงยอมค่ะ happy แล้วจบอย่างสวยงามค่ะเช็คอินเรียบร้อยจ้า
และนี่ค่ะก็เป็นรวมร้านหมูพวงที่บิมได้ไปตะลุยกินมานะคะ ถ้าเกิดใครมีร้านประจำร้านไหนก็คือคอมเมนต์ด้านล่างเลยเดี๋ยวจะไปตามอ่านค่ะเผื่อจะไปเก็บตามบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ช่วยกันกินหมูพวงใกล้บ้านคุณค่ะ support local กันค่ะ
คือจริงๆแต่ก่อนตอนที่พี่บิมพูดว่า พี่ต่อไปกินหมูปลาร้ากันอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดอะคือหมูพวงคือหมูพวงใช่ป่ะแต่หมูปลาร้าคือเข้าใจว่าเอาหมูไปหมักกับปลาร้าแล้วก็เอาไปย่างหรือไปทอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่ามันคือหมูพวงที่มีน้ำจิ้มเป็นปลาร้า แต่มาทริปนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเปิดโลกนิดนึงเข้าใจแล้วว่ามันคือหมูพวงที่แบบ ชอบกินหมูแดดเดียวซึ่งมันอร่อย